หมานะคะ มาต้อนรับเพียบเลยนะคะ เป็นเรื่องปกติ เราก็มาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าปีที่ผ่านมานะคะ เรา เอ่อไม่ค่อยได้มานะคะ ปีนี้ปีใหม่นะคะ เดือนมกราคมวันนี้วันที่สิบแปด สิบเก้า วันนี้วันที่สิบเก้ามกราคมสองห้าหกแปดนะคะ ก็ต้นปีนี้เราก็มานะคะ คือหนึ่งเราก็มาเพื่อความสบายใจ สองก็พาลูกมาชมธรรมธรรมชาตินะคะ มาออกกำลังกายนะคะ ก็มาพักผ่อนนะคะ หย่อนใจนะคะ มาวัดก็คิดแต่สิ่งที่ดีๆ สบายๆนะคะ นอนนะคะ พ่อลูกเขาขึ้นกันไปแล้ว พื้นที่วัดก็กว้างสบายมากเลยนะคะ อยู่เขาเรียกว่าอะไรดีอะเนินเขาเชิงเขาขึ้นเขาแล้วใช่ไหมเจ้าคะ อ่า บรรยากาศดีมากเลยเงียบสงบนะคะ นะคะ ขึ้นบันไดสีแดงขึ้นไปนะคะ เต็มไปด้วยใบไม้ร่วงจากภูเขานะคะ เห็นเหมือนแสงสว่างอยู่ข้างหน้าไหมคะ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะคะ ชีวิตนะคะ เป้าหมายนะคะ แสงสว่างของชีวิตอยู่ที่ปลายทางเหมือนภาพนี้เลย ใช่ไหมคะ สุขสงบสบายกายสบายใจ ตั้งเป้าหมายในชีวิตนะคะ แล้วก็จะพบแสงสว่างเหมือนภาพนี้เลยจริงๆเจ้าค่ะ เออเจ้าค่ะ เราก็ติดติดพูดกับพระนะคะ อ่า ค่ะ พอขึ้นมาถึงข้างบนนะคะ เราก็จะพบพระใหญ่นะคะ ใหญ่มากนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ เผื่อมีใคร จะมาที่วัดนี้มาเที่ยวมาสักการะบูชา ตามศรัทธานะคะ แวะมาสักการะมา ชมมาเที่ยวบรรยากาศมาพักผ่อนได้นะคะ สิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่เราไม่รู้นะคะ อย่าลบหลู่แบนขาดนะคะ เคยนับได้นะคะ เกือบสองร้อยขั้นนะ ประมาณร้อยเก้าสิบสามหรือร้อยประมาณนี้เกือบสองร้อยขั้นค่ะ เมื่อนานมาแล้วนะคะ จำไม่ได้ มองอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมนี้นะคะ เพราะว่าเรามาบ่ายสามโมงกว่าแล้วนะคะ ก็เป็นมุมที่สวยนะคะ เพราะพระอาทิตย์นะคะ ใกล้จะตกดินนะคะ ยามเย็นนะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะ นี่ด้านหลังก็เป็นภูเขานะ ภูเขาทั้งนั้นเลยค่ะ ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนแห้งแล้ง ก็อาจจะไม่มีความเขียวชอุ่มนะคะ ข้างหลังเขาก็มีประตู นะคะ อืม ค่ะแล้วก็มามองมุมทางภูเขาด้านบนสุดนะคะ ด้านบนสุดนี่ก็มีนะคะธงของวัดนะคะธงชาติอยู่ข้างด้านบนนะคะ เป็นป่านะคะ ขึ้นไปนะคะ เราก็ยังไม่เคยขึ้นไปนะคะ เพราะว่าดูแล้วมันรกมันน่ากลัวนะคะ ก็พาไปดูนะคะศาลนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาล พ่อผาทมินน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่นี่นะคะ ขอศาลนะคะ พ่อผาทมินจงโปรดรับรู้วันนี้นะคะข้าพเจ้านะคะมาด้วยความศรัทธานะคะ ศาลพ่อผาทมินก็ มีคนนะคะ เคารพบูชาเยอะเลยนะคะ ดูจากนะคะ มีเขาเรียกว่าอะไรคะยานพาหนะต่างๆนะคะ ที่มาถวายไม่ว่าช้างม้าคนนะคะ ก็มีดาบนะคะ สาธุสาธุเจ้าค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดู นะคะ ศาลศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นอีกที่หนึ่งนะคะ สาธุสาธุเจ้าค่ะ สาธุสาธุเจ้าค่ะ ศาลแม่บุญศรีนะจ๊ะ เจ้าแม่บุญศรีนะเจ้าค่ะ ลูกมาดี นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้มีเถาวัลย์นะคะ ที่อายุนานมากนะคะ อาจจะเป็นรากต้นไม้หรือต้นไม้เถาวัลย์นะคะ ดูสิคะโหใหญ่มากๆนะคะ นี่เลยนะคะ พาดไปถึงข้างบนนะคะ เหมือนงูเลยค่ะ ดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ นู่นนะคะ เจ้าไบร์ทนะคะ ลูกชายนะคะ มาทีไรเขาก็ชอบมากวาดใบไม้เจาะกวาดข้างบนนะคะ ก็ปลูกฝังเด็กนะคะ ให้รักดีคิดดี
มานี่
กวาดสะอาดสะอาดยังครับ
อังค่ะ
อ๋อ ไปไปกวาดอีกลูกไป
พอดีก็
กวาดอีกแล้วเหรอ กวาดหน่อยนะ
มามาค่ะ
ให้มามากวาดเหรอ
กลับไปกลับไป
อืม อ๋อ กวาดออกไปเลยใช่ไหมครับ เอาไหนไหนไบร์ทกวาดให้ดูหน่อย อ๋อ ข้างบนลมเย็นดีมากมายเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครมานี่คือหลับได้เลยนะคะ บรรยากาศดีมาก
ไป
ลมพัดเย็นสบายมากนะคะ มุมนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ มาไหว้นิดนึงนะคะหลวงพ่อเพชรนะคะ
มามาขอที่
หลวงพ่อเพชร ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ตรงนี้นะคะ อืม ใบกวาดสะอาดหรือยังครับ บรรยากาศดีมาก ขอบอกเลยค่ะ บรรยากาศดีจริงๆ ได้ฟีลบรรยากาศนะคะ หลายอารมณ์เลย ความรู้สึกมันมีแต่ความดีๆ ความรู้สึกดีๆ นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ โบสถ์นะคะ ไปดูพระพุทธรูปนะคะ พระประธานในโบสถ์นะคะ ว่าจะมีความสวยงามแบบไหนนะคะ นี่นะคะ เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ดูรอบๆก่อนนะคะ ที่สำคัญไม่ว่าที่ไหนที่ไหนก็จะมีนกนะคะ นกพิราบนะคะ จะมาอาศัยอยู่ที่โบสถ์นะคะ คือเอาเป็นว่าทุกวัดนะคะ ที่เราไปมา เป็นแค่ที่อาศัยที่พึ่งพานะคะ ดูด้านซ้ายแล้วเราก็มาดูด้านขวานะคะ กว้างโล่งสะอาดสบายตานะคะ มาค่ะ เรามาดูนะคะข้างในนะคะ ของโบสถ์กันนะคะ มีโอ่งมังกรนะคะ สองฝั่งนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ่ายรูป นี่เราเดินมานะคะ มารอบมาถึงทางทางรอบแรกนะคะ เข้าได้นะคะ ฝั่งด้านหลังเขาไม่เปิดนะคะ ขลังและศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอ้ เพราะอย่างที่บอกค่ะ ไม่ใช่เทศกาลหรือว่างานใดๆนี่ก็จะเข้าชมไม่ได้นะคะ จะมีพระพุทธรูปพระประธานใหญ่นะคะ นี่เลยนะคะ เราก็เปิดไฟนะคะ มีตรงนี้นะ คัทเอาท์นะคะ โอ้ สวยงามมากมายจริงๆนะคะ เรียบเรียบแต่ดูดีแล้วก็สวยงามมากนะคะ เราก็ต้องมาไหว้พระประธานกันก่อนนะคะ